สวัสดีครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับ คลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์ดวงคนวันอาทิตย์ ในเดือนเมษายน 2568 นะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลง มีอะไรที่น่าสนใจ หรือว่ามีอะไรที่ควรระวังนะครับ ก็จะมาเจาะกันเป็นหัวข้อหัวข้องานเงิน ความรัก อุปสรรค การแก้ไข และแถมคำว่า โชคนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์กันแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ที่เข้ามาดู ที่มีโอกาสเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ ใช้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับ ดูเพื่อเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเอง หรือไม่ก็จะได้มีกำลังใจเวลาที่เราเจอปัญหาเจออุปสรรคต่างๆนะครับ ก็บอกเล่าสู่กันฟังนะครับเอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงคนวันอาทิตย์ แนวทางชีวิตในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคต่างๆ การแก้ไข ในเดือนเมษายน 2568 จะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เราได้ไพ่พยากรณ์สำหรับคนวันอาทิตย์ในเดือนเมษายนมาครบแล้วนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่ 1 นั่นคือเรื่องของการงาน อาชีพการงานเส้นทางชีวิตในเดือนเมษายนสำหรับพี่น้องชาววันอาทิตย์ เป็นอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มต้นจากชุดไพ่พยากรณ์ที่ 1 นั่นคือเรื่องของการงานนะครับ เริ่มต้นกันเลยครับ เป็น Emperor นะครับ นั่นคือโอกาสของ ชาววันอาทิตย์นะครับ จะเด่นมาก เด่นในเรื่องของการงานนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับงานใหม่ๆ งานใหญ่โต งานสำคัญสำคัญ รวมไปถึงเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จมากเป็นพิเศษนะครับ มีโอกาสที่จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ และก็ได้รับโอกาสดีเยี่ยม จะมีชื่อเสียง มีบารมี มีความรุ่งเรือง การติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ ในรูปแบบของการงานจะมีโอกาสประสบความสำเร็จที่ดีมากนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ 2 ในเรื่องของการงานเป็น Hermit เป็นเส้นทางของ ครูบาอาจารย์ เป็นเรื่องของ การเรียนรู้ เป็นเรื่องของกิจกรรมในการสร้างบุญกุศล ในการดำเนินชีวิตในช่วงเมษายนนะครับ ท่านอาจจะฝักใฝ่เรียนรู้เข้าวัดปฏิบัติ อะไรต่างๆที่เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพื่อส่งตัวเองให้พ้นจากปัญหา และก็มีโอกาสได้พบครูบาอาจารย์ มีโอกาสได้สร้างบุญกุศล มีโอกาสที่จะเรียนรู้ได้ดีเป็นพิเศษ และก็พบแสงสว่างนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหานะครับ ท่านมีโอกาสที่จะพบกับแสงสว่างผ่านพ้นปัญหาได้ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ มีบุญกุศลส่งเสริมครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของการงานเป็น4ไม้เท้านะครับเรื่องของการเริ่มต้นที่ดีก็จะเปิดกว้างขึ้นสำหรับคนที่รองานมีโอกาสจะได้รับโอกาสไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับการสมัครงานไว้การสัมภาษณ์งานไว้มีโอกาสดีนะครับรวมทั้งการเริ่มต้นศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมสำหรับคนที่ยังใฝ่รู้ต้องการเรียนรู้นะครับโอกาสของท่านก็เปิดกว้างนะครับนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในเดือนเมษายนนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงก้าวสู่จุดใหม่ๆที่มั่นคงขึ้นนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่2กันนะครับนั่นคือเรื่องของการเงิน เส้นทางการเงินเป็นอย่างไรสำหรับพี่น้องชาววันอาทิตย์นะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น10เหรียญ การเงินก็ไม่เลวนะครับ10เหรียญคือความมั่นคงโอกาสของการเงินที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ รูปแบบของ10เหรียญคือการจัดการการบริหารที่เป็นระบบมากขึ้น ทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินนะครับท่านมีโอกาสดีในการเจรจาการค้าขายการทำธุรกิจประสบผลสำเร็จและมีแนวโน้มที่จะพัฒนามั่นคงขึ้นนะครับและเชื่อมโยงไปถึงกลไกวิธีการแนวทางชีวิตอีกหลายด้านซึ่งเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2ในเรื่องของการเงินเป็นราชาเหรียญนะครับนี่ก็มั่นคงร่ำรวยนะครับมีโอกาสจับเงินก้อนใหญ่ๆนะครับมีโอกาสดีเยี่ยม รูปแบบของการทำงานรูปแบบของการจัดการบริหารรูปแบบของการเงินเป็นระบบที่ดีขึ้นและก็จะมีความมั่นคงในเดือนเมษายนนี้นะครับ ต่อมามาดู ส่วนที่3ในเรื่องของการเงินนะครับเป็น9ถ้วยนะครับก็จะมี บรรยากาศสนุกสนานตามมานะครับคือกินหรูอยู่สบายมั่นคงร่ำรวยนะครับพบปะเจอพี่ผู้คนเยอะแยะไปหมดเลยมีกิจกรรมเสริมมีงานเลี้ยงเข้ามาและก็จะมีเรื่องบรรยากาศของความสุขสนุกสนานเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องที่3นะครับนั่นคือเรื่องของความรักจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1ในเส้นทางของความรักเป็น6ไม้เท้า6ไม้เท้าคือการรอคอยความรัก นะครับคนที่รอความรักอาจจะทำงานอยู่ห่างไกลกันอยู่คนละที่อยู่คนละจังหวัดนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านมีแนวโน้มนะครับที่จะกลับมาพบเจอกันเข้าใจซึ่งกันและกันการรอความรักที่ใช้เวลานานนะครับก็จะมีโอกาสสมหวังนะครับค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเรียนรู้แล้วความรักก็จะเริ่มต้นพัฒนาต่อไปนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2ในเรื่องความรักก็คือ6ดาบนะครับ6ดาบคือการคลี่คลายปัญหาความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันในประเด็นความรักนะครับท่านอาจจะขัดข้องหมองใจขัดแย้งไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็มีโอกาสดีในช่วงเมษายนนี้นะครับที่จะกลับมาคลี่คลายแก้ไขปัญหาปรับความเข้าใจกันแล้วก็เริ่มต้นสร้างบรรยากาศดีๆเกี่ยวกับความรักได้นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3ในเรื่องความรักและครอบครัวนะครับเป็น The Sun เส้นทางของความสว่างไสวเส้นทางของความรุ่งเรืองความสมหวังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นไม่น้อยนะครับและก็จะมีความสำเร็จที่ดีมากมีชื่อเสียงมีความสุขมีความรุ่งเรืองนะครับมีการติดต่อสื่อสารกับคนรักที่อยู่แดนไกลๆบางทีก็เป็นคนต่างชาตินะครับเพราะมี Emperor อยู่ด้วยและก็มี The Sun อยู่ในเส้นทางความรักด้วยมีโอกาสที่จะได้พบเจอกันมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จและมีความมั่นคงในเรื่องของความรักนะครับหลายๆคนก็อาจจะมีคนรักเป็นคนต่างชาตินะครับ ต่อมา มาดูเรื่องที่4นะครับนั่นคือเรื่องของอุปสรรคมีอะไรบ้างมีการแก้ไขอย่างไรมีอนาคตเป็นอย่างไรหรือว่าอะไรที่ควรระวังนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น7เหรียญเรื่องของการจัดการการบริหารการเงินนะครับจะมองว่าเป็นรูปแบบชีวิตเป็นข้อแนะนำก็ได้นะครับคือรายรับเข้ารายจ่ายมีการจัดการการบริหารที่เป็นระบบก็จะเป็นหนึ่งในแนวทางของท่านด้วยในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับเพื่อให้ทรัพย์สินรายได้เกิดความมั่นคงมีการลงทุนมีการจัดการที่เป็นระบบมากขึ้นนั้นเพื่ออนาคตที่ดีของท่านนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น High Priestess นะครับเป็นราชินีพระจันทร์นะครับเป็นเรื่องของการแสดงการสื่อสารนะครับสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์นะครับจะเด่นในงานที่เกี่ยวข้องกับมวลชนนะครับคนจำนวนมากๆกิจกรรมเกี่ยวกับความบันเทิงการสื่อสารการแสดงศิลปะต่างๆโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับหลายคนก็อาจจะยึดเป็นอาชีพทางด้านนี้ได้นะครับในอาจจะเป็นนักแสดงเป็นศิลปะเป็นความบันเทิงต่างๆกิจกรรมตรงนี้จะเยอะเป็นพิเศษนะครับก็เป็นที่มาของงานด้วยเป็นที่มาของการเงินรายได้มั่นคงขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็มักจะมีความเครียดมีความวิตกมีความกังวลเข้ามาเกี่ยวข้องอันนั้นก็ค่อยๆแก้นะครับระมัดระวังท่านอาจจะรู้ตัวเองอยู่แล้วว่ามีจุดเด่นอยู่อะไรมีจุดที่ควรระวังอยู่อะไรบ้างนะครับก็เป็นแนวทางของท่านนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับในเรื่องของแนวทางการแก้ไขเป็นเด็กถือถ้วย เป็นบรรยากาศที่มีงานฉลองงานเลี้ยงกิจกรรมงานแสดงพบเจอคนจำนวนมากๆในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยครับลูกหลานบริวารร่วมกันทำกิจกรรมดีๆมีความสุขมีความร่าเริงมีความสมหวังนะครับไม่ว่าในงานช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเจอกันภายในครอบครัวลูกหลานบริวารเติมเต็มเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นสำหรับพี่น้องชาววันอาทิตย์นะครับ ทีนี้มาดูไพ่ใบพยากรณ์ที่ 13 นะครับว่าแนวทางมีอะไรเพิ่มเติมสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็น4ดาบนะครับ4ดาบคือการคลี่คลายปัญหาการที่ท่านอาจจะมีอุปสรรค โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนะครับท่านค่อยๆคลี่คลายแก้ไขได้นะครับเพียงแต่ว่า ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพอยู่ก่อนหน้านี้นะครับก็อาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการพักรักษาตัวฟื้นฟูสุขภาพอย่าหักโหมใจเย็นๆนะครับค่อยเป็นค่อยไปแล้วโอกาสของท่านจะกลับมาฟื้นฟูมีความแข็งแรงก็ยังมีความเป็นไปได้ไม่น้อยนะครับ สรุปดวงชาววันอาทิตย์ในเดือนเมษายน 2568 นะครับการงานนะครับเรื่องที่1คือ ท่านจะมีโอกาสรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีความสำเร็จในเส้นทางของอาชีพการงานมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีครูบาอาจารย์แนะนำส่งเสริมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาส่งให้ท่านได้พบกับความสำเร็จที่มั่นคงขึ้นผ่านอุปสรรคผ่านมรสุม หรือไม่คนที่อยากจะเริ่มต้นมีอาชีพใหม่ๆก็มีโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันนะครับการเงินของท่านจะมีความมั่นคงเป็นอย่างมาก มีโอกาสได้รับเงินจำนวนมากๆในช่วงเดือนเมษายนไม่ว่าจะมาจากโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเสริมมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีการจัดการการบริหารที่เป็นระบบมากขึ้นการค้าขายการทำธุรกิจต่างๆประสบผลสำเร็จนะครับมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมตามมาอีกมากมายนะครับเรื่องของความรักก็มีโอกาสจะสมหวังคนบางคนอยู่ห่างไกลกันนะครับมีโอกาสที่จะกลับมาพบเจอกันคุยกันเข้าใจกันได้เริ่มต้นความรักใหม่ให้มั่นคงกว่าเดิมนะครับความรักบางคนก็สื่อสารติดต่อกับชาวต่างชาตินะครับก็มีโอกาสได้รับความสมหวังนะครับจะมีความสำเร็จที่ดีมากๆนะครับมั่นคงร่ำรวยเป็นชีวิตที่เติมเต็มเข้ามานะครับหรือไม่ท่านที่มีอุปสรรคเกี่ยวกับความรักมาก่อนหน้านี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของการกลับมาปรับความเข้าใจเริ่มต้นกันใหม่ได้นะครับส่วนการ ที่ท่านจะมีปัญหานะครับปัญหาเรื่องที่หนึ่งนะครับนั่นคือเรื่องของการสังสรรค์งานเลี้ยงท่านอาจจะเจอคนจำนวนมากๆระมัดระวังเรื่องของสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปในการฟื้นฟูสุขภาพนะครับอย่าใจร้อนสำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพอยู่แล้วการเงินนะครับอาจจะมีรายจ่ายจำนวนมากท่านต้องจัดการบริหารเป็นระบบนะครับความเครียดสำหรับสุภาพสตรีนะครับท่านอาจจะมีความเครียดเวลาอยู่คนเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาทางด้านของสภาพจิตใจเชื่อมโยงมาถึงเรื่องสุขภาพด้วยนะครับจุดเด่นคือ มั่นคงร่ำรวยโอกาสดีผ่านอุปสรรคแล้วก็มีเงินเข้าจำนวนมากๆสมหวังสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาและรอคอยสุดยอดสำหรับดวงคนวันอาทิตย์ในเดือนเมษายนนี้นะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในเดือนเมษายนนะครับเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะอาจจะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็เป็นไปได้นะครับก็ดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปปรับใช้เป็นแนวทางของชีวิตนะครับอะไรที่เป็นข้อแนะนำเป็นข้อเตือนใจก็จะได้ไม่ประมาทในสิ่งนั้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับลาไปก่อนนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ได้พบกับความสำเร็จความสมหวังความมั่นคงความร่ำรวยเดินทางปลอดภัยในทุกเส้นทางในชีวิตและก็ประสบแต่สิ่งดีๆนะครับร่ำรวยมีความสำเร็จทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ